สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับก็จะมาสอนเขียน part นะครับ โดยเราจะเริ่มจากการสเก็ตก่อนนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นสอนในเรื่องของสเก็ตจะเป็นส่วนใหญ่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเริ่มเขียน part นะครับ ตัวนี้นะครับ เราก็จะฝึกการสเก็ตนะครับอันดับแรกนะครับ เราก็ new ชิ้นงานขึ้นมานะครับ ก็เป็นโมเดลนะครับ เป็นหน่วยตรงนี้นะครับ แบบงานก็จะเป็นนิ้วนะครับ เราก็เปลี่ยนหน่วยตรงนี้นะครับ เป็นนิ้วนะครับ ตัวโฟลเดอร์นะครับ ผมก็สร้างโฟลเดอร์ไว้แล้วนะครับ ก็จะเป็น Part Design นะครับ โอเคไปนะครับ อันนี้ผมก็จะตั้งชื่อว่า Part หนึ่งนะครับเสร็จแล้วผมก็โอเคไปครับผมก็จะเริ่มนะครับจากการเขียนนะครับ โดยดูจากนะฮะจุดที่มีจุดอ้างอิงมากที่สุดนะครับ วิธีวิธีการดูแบบนะครับ ก็ดูว่าจุดจุดไหนนะครับ เป็นจุดอ้างอิงที่เยอะที่สุดก็เราก็จะเอาจุดนั้นเป็นจุดเริ่มต้นนะครับ ก็คือวงกลมนี้นะครับ วงกลมนี้ก็ R จุดหกสองนะครับสองรูนะครับ ศูนย์จุดหกสอง นะครับ R นะครับอ่ะเราก็ไปเลยฮะ ก็ไปที่สเก็ตนะครับ ที่เพจล่างเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็ไปที่วงกลมนะครับ ที่ center นะฮะศูนย์ ศูนย์นะครับ ก็ ศูนย์จุดหกสอง นะครับ ศูนย์จุดหกสอง ดอกจันสองนะครับ คูณสองนะครับ ตรงนี้ ก็ใส่เครื่องหมายดอกจันนะครับ ก็จะเป็นเครื่องหมายคูณนะครับ ต่อไปก็วงกลมนะครับ ตรงนี้นะครับ อ่า ศูนย์จุดหกสอง โทษทีนะ ศูนย์จุดหกสอง มันคือ R นอกนะครับ diameter ตัวในนะครับ diameter ตัวในนี่ ศูนย์จุดห้า นะครับ สี่รูนะครับ ก็ diameter นะครับ ตรงนี้หน่วยเป็น diameter นะฮะ ก็ใส่ ศูนย์จุดห้า เลยนะครับ ก็ไป cylinder ไปที่ circle อีกทีครับ คลิกที่ center นะครับ แล้วก็ ศูนย์จุดห้า นะครับ diameter นะครับ ตรงนี้ไม่โชว์ก็ได้นะฮะ ไม่เป็นไร เสร็จแล้วนะครับเราก็ ไปที่ ตัวบนนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ diameter เล็ก ศูนย์จุดห้า นะครับ ไป circle นะครับคลิกนะครับ ศูนย์จุดห้า ถ้าผิดก็กลับมาคลิกขึ้นมานะครับ ศูนย์จุดห้า นะครับกดปุ่มกลางทีหนึ่งนะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะให้มันอยู่ตรงกลางนะครับก็ vertical นะครับเซตจาก center นะครับให้ตรงกับ center นี้ นะครับโอเคไปนะครับ นะครับใช้ vertical นะครับ make vertical นะครับ เสร็จแล้วนะครับก็วงกลมอีกวงกลมหนึ่ง R เดี๋ยวผมให้ระยะก่อนละกันนะครับตรงนี้ก็ เก้า นิ้วนะครับผมก็คลิกที่ center นี้นะครับ ก็ไปเปิดนะครับตัว Rapid นะครับ ตรงนี้นะฮะมันจะมี คำสั่งนะครับ นะครับเปิดขึ้นมานะครับตรงนี้นะครับก็จะมีคำว่า dimension drop down นะครับ ผมก็เข้า Rapid นะครับแล้วก็คลิกที่ center นี้นะครับ ลากลงมาที่ center นี้นะครับ ก็ เก้านิ้วนะครับ เก้านิ้วนะครับ กดปุ่มกลางทีหนึ่งนะครับ circle เอ่อ circle นะครับก็ diameter ตัวนี้นะครับ ศูนย์จุดหกสอง ดอกจันสองนะฮะ สร้างวงกลมไปฮะ ตรงนี้นะครับมันก็จะมีนะครับตัวหนังสือซ้อนๆกันอยู่ นะครับ ไม่เป็นไรฮะ ใส่ระยะเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็นะครับสร้าง นะครับตรงนี้จุดศูนย์กลาง จุดศูนย์กลางสร้างวงกลมนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาตัดเอา นะครับ ตรงนี้นะครับ อาร์ สอง นะครับก็คือ diameter สี่ นะครับ กับความสูงตรงนี้อ่ะเราก็ไปเลยฮะ อาร์ สอง นะครับ diameter สี่ ก็ สร้างเลยฮะ diameter สี่ นะครับ ก็ใช้ vertical นะครับ ปรับให้อยู่ตรงกลาง นะครับ make vertical นะครับก็ใช้ center ตัวนี้นะครับให้ตรงกับตัวนี้ นะครับโอเคไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ ดูครับระยะมันเท่าไหร่ ระยะมันอยู่ที่ หกจุดสองห้า นะครับเราก็ไป rapid ครับ ลาวมาครับ หกจุดสองห้า นะครับ กดปิดออกไปก่อนนะครับ ดับเบิลคลิก นะครับ หกจุดสองห้า นะครับ กดปุ่มกลางทีหนึ่งนะครับ ต่อไปก็ R ตรงนี้นะครับ R ตรงนี้จะหนาอยู่เท่าไหร่ฮะ ศูนย์จุดห้า นะครับ ศูนย์จุดห้า ผมก็ ใช้ไปที่ offset นะครับ ศูนย์จุดห้า enter นะครับ แล้วก็คลิกเส้น นะครับ แล้วก็โอเค นะครับ เราก็จะได้นะลักษณะแบบนี้ นะครับ ผมก็ทำการทิมก่อนนะครับ ผมก็ค่อยๆทำไปนะครับ ทิมตรงนี้ก่อนนะฮะ ทิมออกนะครับ ตรงนี้ก็ทิมออก ทิมออก นะครับ ก็จะเหลือในลักษณะแบบนี้ นะครับ ตัวล่างนะครับ ผมก็มาตัวล่าง นะครับ ก็ diameter มัน อาร์ หนึ่งจุดห้า นะครับ ก็ diameter สาม นะครับ แล้วเดี๋ยวค่อย offset นะครับ ก็ไปที่ circle นะครับ circle นะลากมา diameter สาม enter ครับ ปิดไปนะครับ ใช้ vertical make นะครับ จากจุดนี้มาจุดนี้นะครับ โอเค อ่า แล้วก็ใส่ระยะนะครับ ความสูงตรงนี้อยู่ที่ สองจุดสองห้า นะครับ ก็ใช้เป็น rapid นะครับ สองจุดสองห้า นะฮะ สองจุดสองห้า นะครับ กดปุ่มกลางทีหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็ offset นะครับ เราก็ offset ออกมาที่ ศูนย์จุดห้า นะครับ ผมไป offset นะครับ ศูนย์จุดห้า คลิก นะครับ แล้วก็โอเค นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็แต่งตรงนี้ก่อนนะฮะ อันไหนไม่ใช้ผมก็เอาออกนะครับ อันไหนไม่ใช้ผมก็หยิบ นะครับ ตัดออกก่อนนะฮะ จะได้ไม่เกะกะ นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็ลากเส้นนะครับ จุดนี้มาจุดนี้ นะครับ เดี๋ยวผมจะทิมข้างในออก นะครับ ผมก็ลากเส้นนะครับ ลายนะครับ คลิกที่เส้นนะครับ tangent นะฮะ ลายนะครับ คลิกที่นะครับ ให้มันขึ้นสัญลักษณ์ tangent นะครับ ตรงนี้นะครับ มันก็จะมีเส้นเลยนะครับ แล้วก็ทิมออกนะครับ ไม่เป็นไร นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็นะครับ เส้นนี้ด้วยนะครับ Tangent นะครับ Tangent นะครับ กดปุ่มกลางทีหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นผมก็ทิมออกนะครับ ก็มีรูไหนบ้าง อันนี้ นะครับ อันนี้นะครับ อันนี้นะครับ อันนี้ อันนี้ คลิกค้างนะครับ ลากผ่านได้เลยนะฮะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมก็ สร้างตรงนี้ นะครับ ระยะอยู่ที่ ตรงนี้ก็คือห้านะครับจุดหนึ่งสอง นะครับสองฝั่งเลยนะครับ ห้าจุดหนึ่งสอง กับข้างล่าง สามจุดเจ็ดห้า นะครับ ผมก็ลากเส้นมาหนึ่งเส้นนะฮะ แล้วผมก็นะครับกำหนดระยะนะครับ จากพอยนี้มาตรงนี้ นะครับ ห้าจุดหนึ่งสอง นะครับ ห้าจุดหนึ่งสอง เสร็จนะครับ ผมก็สามารถทิมได้เลยนะฮะ อันนั้นไม่ใช่ก็ทิมทิ้งไปนะครับ เสร็จแล้วก็จะเหลือตัวล่างนะครับ ตัวล่างนะครับ ระยะอยู่ที่ สามจุดเจ็ดห้า นะครับ ผมก็ เป็นลายนะครับ ลากมา สามจุดเจ็ดห้า นะฮะ Rapid นะครับ พอยนี้กับพอยนี้ นะครับ สามจุดเจ็ดห้า เสร็จแล้วกดปุ่มกลางทีนึงนะครับ แล้วก็ทิมออกนะครับ คลิกค้างนะครับ ลากผ่านเส้นนะครับ ได้มาแล้วหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็ ตรงกลาง ตรงนี้ นะครับ ซึ่งตรงนี้เท่าไหร่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับ ผมก็ นะครับ มาสร้างเส้นตัดสักเส้นหนึ่งนะฮะ นะครับ ถ้าเส้นไม่ snap นะครับ ก็มาเปิดตรงนี้นะครับ ดูว่า มันได้กลาง point ไหมนะครับ เปิด snap นะครับ ถ้าไม่ชัวร์นะครับ ก็ลบทิ้งออกก่อนนะฮะ ไปที่ลายใหม่นะครับ เปิดก่อนนะฮะ เปิด ตรงจุดนะครับ ตรงกลางนะครับ หลังจากนั้นเราก็ไปคลิก นะครับ ให้มันเข้าตรงกลางนะครับ หลังจากนั้นผมก็ offset นะครับ ใช้เป็น symmetric offset นะครับ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับ enter นะครับ แล้วก็คลิกที่เส้นนะครับ ออกสองฝั่งนะครับ แล้วก็โอเค นะครับ เสร็จแล้วผมก็ทิมทิ้งนะครับ ลากผ่านเลย เรียบร้อยนะครับ ก็จะเหลือรูนะครับรูเล็กๆนะครับสองรูนะครับก็รู ที่ระยะ หนึ่งจุดสองห้า นะครับ ระยะตรงกลางอยู่ที่ สี่จุด สี่ห้า นะครับ ผมก็ รูตรงนี้นะครับรูมัน diameter อยู่ที่ ศูนย์จุดห้า นะครับผมก็ไปสร้างรู ศูนย์จุดห้า สองรูนะครับ ผมก็สร้างตรงนี้เลยนะย้าย snap นะครับ ศูนย์จุดห้า enter นะครับคลิกตรงนี้อีกทีหนึ่ง สองรูนะครับปิดไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับตรงนี้นะครับมันก็จะมี บอกขนาด นะครับ ด้านข้างก็คือ หนึ่งจุดสองห้า นะครับ ผมก็ไป rapid นะครับ center นี้นะครับกับเส้นกลางนะครับ หนึ่งจุดสองห้า นะฮะกับเส้นนี้ด้วยนะครับกำหนดไปเลยฮะ เดี๋ยวค่อยให้ทีเดียวนะครับ อ้าวตรงนี้ระยะผิดนะฮะ คลิก delete นะครับก็คือเส้นกลางกับรูนี้นะครับ แล้วก็มา double click ขึ้นใหม่นะครับ หนึ่งจุดสองห้า enter นะครับ กดปุ่มกลางทีหนึ่ง double click หนึ่งจุดสองห้า enter นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้ระยะตรงนี้นะครับก็คือ สี่จุดสี่ห้า นะครับ ก็ไปที่ rapid นะครับ นี้กับรูนี้ นะครับ สี่จุด อ่าโทษที นะครับ double click สี่จุดสี่ห้า enter นะครับกดปุ่มกลางที่หนึ่งนะครับ แล้วเราก็มาคุมนะครับ horizontal นะครับก็คือให้ point นี้ นะครับเท่ากับตัว point นี้ นะครับแล้วก็โอเค นะครับ เรียบร้อย นะฮะตรงนี้ เสร็จแล้วนะครับผมก็ต้องมา trim นะครับผมยัง trim ออกไม่หมดนะครับต้องแต่งเส้นนี้นิดนึงนะฮะ เส้นด้านนอก นะครับด้านนอก นะฮะ อ่า นะครับเหลืออะไรฮะเหลือ R นะครับ R ตรงส่วน นี้นะครับ R ตรงส่วนนี้กับ R ด้านในนะครับ R ตรงส่วนนี้ก็จะใช้อยู่ ศูนย์จุดสองห้า นะครับสี่จุด นะครับ ศูนย์จุดสองห้า สี่จุดนะครับกับ R ตรงนี้ ศูนย์จุดห้า นะครับ R ศูนย์จุดสองห้า สี่จุดนะครับผมก็ไปที่ fillet นะครับ ใส่ ศูนย์จุดสองห้า enter หนึ่งทีครับ แล้วเราก็มาลากผ่านนะครับเส้นนะครับที่เราจะทำ R นะครับ ลากผ่านไปฮะ ตรงนี้นะครับลากผ่านนะครับสองเส้นนะครับ กดปุ่มกลางทีนึงนะครับมาอีกทีนะครับ ก็จะใช้ที่ ศูนย์จุดห้า นะครับ enter นะครับก็ลากผ่านนะครับตรงนี้ นะครับลากผ่านตรงนี้ นะครับ เหลือตรงนี้นะครับ ลากผ่านนะครับลากผ่าน นะครับ อ่าเรียบร้อยนะฮะ finish ออก นะครับ finish ออกนะครับจะแก้ไขก็ดับเบิลคลิกเข้ามานะครับจัดทรง นะครับ ตัวเลข นะครับ เสร็จแล้วก็ finish ออก นะฮะจะ extrude นะครับเราก็ไป extrude นะครับคลิกที่เส้นนะครับมันก็จะขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วครับ อลองไปทำดูนะครับ